เดือด
ทำมาถือเป็นโฟมเยอะ
เอาบ้าเลยบ่ นี่ปลาไหลครับ นี่มือทอดอ่ะโอ้
โอ้
โอ้หกหมกมัม
ใส่ใส่เป็ดน้อยไว้เด้อ
เอาทอดก่อนทอดก่อน อันผู้ใดบ่มักครับต้องทอดก่อน ได้ยินเสียงหนูฝนตก บ่ยังบ่ไปซื้อละบ่จังหวะพอยามผักมันสิได้พอดี เอาทอดไปครับ หลายอยู่น่าจะทอดหลายเที่ยอยู่มันเหลือหลายครับ
ที่เราหนังที่มันประกอบ
เทีละหน่อยครับทีละหน่อย
ปัดครับปัดปัด
ชูดูชู เร็วชูบางอย่างประมาณสิบวิเลย เดี๋ยวผมซื้อกล่องนี้เข้าไป พอ
ดังมัน ก็ได้
เฮ้ยสิพาไปนำกันเนี่ย
ก็ได้ร้อยสิบบาท
ได้อยู่แล้วแหละได้สิได้ตอนไหนแหละ
มึงได้แสนกว่าหมื่น ทั้งนั้นแหละ
ก็สิเป็นตะไคร้ อันนี้เอาเวลาสิเด้เดี๋ยวมันสิมันสิเลยไป กระเทียม พริก ครับผม อันนี้ไอ้อิหยังก็ฮึ อืมผ่านไปแล้วแหละเดี๋ยวบอกไม่เอา เอาเวลาที่เขาบอกไหม อืม
วิ่งยักกิน
อืม เออกระชาย นี่พริกแกงซื้อมาจากร้านสิบบาท ครับมาใส่เติมกันเขาตำเชียงต่างหาก ใบมะกรูดไผ่ก็ลูกอันนี้กะปิไว้ใส่หน่อยนึง แล้วก็มีกะเพราครับ เครื่องก็ ใส่แต่บักแข้งนี่แหละ ที่เด็ดก็ปลาไหลนะครับโอ้ หลายเติบอยู่ทอดออกมันเหลือสักนี้ ปุ๊บ
บอกทางไม่ของอยู่นี่นะ
ไม่แก่งนะ
โอ้ กันผมกินแนวนี้จริง เจ้าผมกินแนวที่ดีอยู่เนี่ย
เอาเถอะ
เออคือกินแนวอยู่จังเลย
ไว้ ไว้ปลา ไปให้เงี้ยปลา ไป ทำบุญ ไหว เนี่ยจะเขียนอยู่ครับ
กินหนึ่งเม็ดเห็นผลทัน
เราก็บ่ได้ว่าไอ้บุญหลายนะว่าเออถึงเลขที่มาเลี้ยง น้ำแดงเลี้ยงหยัง
เห็นบ่
ขี่อยู่ ว่าอยู่นี่เสียงกุ๊กกับกุ๊กกับ
เต็งเลยกี่โกหกหายแล้ว
บ้าไม่หรอกไม่ได้พูดอะไรเลยเรื่องข้างหลังอ่ะ
เล่นแต่ตก อ๋อ ถอยไหม ถอยไหม เสียได้ไหมเสียได้ไหม
มีไฟเลยเสียบเบิ้ลมาน่ะมีไฟเลยไม่ติดเลยน่ะพุ่งตั้มเลย
จากมาลายมาเลยเสียบด่างไอ้สอดพูดเลย
ขึ้นมาเดี๋ยวสล็อตนะเดี๋ยวขึ้นมา
โอ้โหไม่เสียบรถนะ
นี่มันหมดที่นั่งเลยผมก็อยู่ตลอด
พูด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 เห็นปะ
เบิ้งเบิ้งสมบัติมัน
ใส่เครื่องลงไปครับผม ขัวไปครับ
ยืมไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยให้ยืม อี
ว่าแปดพันนี่พาไปเลยเนี่ย
บ่บ่บ่
โอ้ชู
เปิดพัดลมเปิดพัดลมล็อกเลยล็อกทางออกเลย ล็อกทางออกเลยมันที่มันที่บ่เหม็น นี่ชน
ลูกบ้าน
ไปเรื่อยๆไปทางไหนได้มึง
มีสิบมึงถามว่าผมสงสารมึง
นี่แหละลูกบ้านดูดิ
แม่งเครื่อง น้ำล้างสา
อยู่ใกล้กันเนอะ ทักมาหาเรื่อยอยู่
ไหนไหนรีบเลยรีบเลยรีบเลย
ใส่ไปเลยใช่ครับ
อยู่ก็
เพราะว่าของเรามันสุกมาแล้ว
ว่าเปิดบินเลี้ยงกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้พริก
จบเลย
เอาไปไหนวะหายไปเลยดิ จะไปงมหาฉมวกแม่งเพิ่งรู้ว่ามีปิงแม่งไม่กล้าเลยผมอะ
ว่า
วันนั้นแม่งลงไปเลยอะผมอะ
ถ้าถ้าเราเลือดไม่ออกไม่เป็นไร
เกือบเกือบ ทุกทีนี่ไม่เกี่ยว
มันไม่ได้กินไม่ได้กินเลือด
วันนั้นผมลงไปงมเนาะเอ้าว่ะ
อันนี้มันเป็นสูตรที่ว่า
ไม่รู้
เขาคุยเรื่องไม่เกี่ยวผมผมผมขอ
สาย
ดึงเวลาสิ
underscore
ตัวเว้นวรรคเนี่ยภาษาวัดไอ้ตัวเว้นวรรค
underscore under
เดี๋ยวก้อนเนี่ยมันมาปึ๊บ
อะไรสองขวดยังไม่หมดอีกดิ
ใส่
ใจเย็นน่ะ
ทีเด็ดครับผมเห็นบ่เห็นบ่
เออกินไปเหล่าขาวเว้ย
อืม อืมอุ้ย
ผมไม่หมดไปสองขวดนะขวดที่สามมาเลย
เออ
กินไง
เอาคลุกไปก่อนหนึ่งที
กินงี้ไม่อ้วนหรอกนี่กิน
โอ้ยเงินแปดพันเจ็ดยี่สิบ ไม่มาเลย
อะไรฝนตกเลย
น้ำล้างคลุกครับ ใส่เลย ปรุงได้ เอาฝาไว้
เสียงแม่งก็ไม่ฝาดนี่แม่งเสียงกิ๊บหาย
ห้ามเลย
เดี๋ยว
นี่สี่สาม สามสิบตังค์
จับไว้ โอ้โหนี่ราคานี้
มันหอย
ไม่ต้องห่วงราคานี้ อ่ะจำไว้เอาพันเดียวพอ
เฮ้ย
ชูรส
เฮ้ยทำไมเป็นชื่อนี้วะวินเคียวอะไรเนี่ย
วินเคียวอู
อ๋อผมไม่ได้ชื่อนี้นี่หว่า
น้ำตาล
ของพี่เป็นวินเคียวอูเลย
ปกติเป็นชื่อนี้เนาะ
ของไอ้ไอ้เบิร์ดเป็นอาไซ
รสด
ของผมชื่อีไทยอ่ะ
อืมเป็นอาไซอะไรประมาณนั้นอะ
โอ้มีเติมเชี่ยวเชี่ยว
เนี่ย เนี่ยประวัติเนี่ยนะวินเคียวอูเห็นไหม
อืม
ซอสฝาเขียว
เท่าไหร่สามศูนย์จุดแปดสาม
บักแข้ง ตัว มีไข่
วินเคียวอู
อ่อนใส่หอมกันเลยเพราะว่าปลาหมึก
วินเคียว
อ้าว
ปลาหมึกก็สั่นมา
เจมิ้นทำไมชามแปดแปดเก้าเก้า เอาคอม
อืมเบิ้งเบิ้งอุ้ยหกด้วย
ถึงแล้วได้เนี่ยได้แล้ว
ถูกไหม
มาเลย อืม เขียนเรื่องหมา
ตะปูอะตะปูอะตะปูอะ เศรษฐีใหม่ถูกไหมตั้งสามแสน
โอ้สายอยู่สูงกว่าป่า
ผมลืมถามอีกคนบอกหวยผมเมื่อคืนสองวันซ้อนเลยไม่ใช่วันเดียวเลยผมลืมถามว่า งวดไหน
เขาลืมทำ
คุยกับพี่ปองอยู่เออลืมถามเขาว่างวดไหนวะ มันหลายทางแล้ว เพราะวันนี้ซื้อปุ๊บแม่งผมไม่ได้ซื้องวดน่ะอ้าวไอ้เหี้ยโหจบ ว่าแล้ว
ไปมาเอ้านิ้วใหม่
ไหน
เนี่ย
เนี่ยเขาเจอ
ก็ Legend of Perseus
ไม่เคยเล่นนะ
อ๋อไม่เคยเล่นก็ลองเล่นซิมันคือ
ไม่เคยเล่นนะพระซิวนะ
คนก็ที่ผมดูไลฟ์สดที่ว่า
โอ้ยเป็นปลาหมึกอ่ะ
ในลิฟต์อะ ในลิฟต์อะ
เออ
ไม่ใช่เป็นปลาหมึก
เป็นสัตว์ประหลาดนะ
เออนี่
เราขาวเปล็ก
นะ
เป็นเมดูซ่า
อ้วนเลย
ไอเนี่ยเป็นลูกของซูด
เหรอ
เพอร์ซิอุสอะ
อ่า ลูกของซูดกับราชินีเป็นมนุษย์
เพอร์ซี่ เออ
เคยเคยดูหนังอยู่ ไอ้เนี่ยไอ้ที่มันไปตัดหัวไอ้เมดูซ่า
เมดูซ่า
มาฆ่าไอ้นั่นน่ะ
ไอ้ยักษ์ไอ้
ไอ้ ไอ้ตัวสัตว์ประหลาดที่ออกมาจากนรกอ่ะ
เออมันชื่ออะไรไม่รู้ลืมชื่อมัน
เออไอ้ปูรอนอะไรแหละ
โพไซดอน
บอแมน
บ้าไอ้โพไซดอน
โพไซดอนเป็นเทพแล้วบอกว่า
เทพ เทพเลยนี่ โพไซดอนเทพแห่งน้ำไม่ใช่เหรอ ใช่วะ
ไอ้
ใช่วะโพไซดอน
ฮักเคน อะไรฮักเคนอะไรคาเคนเออมัน
ปลา
ใช่วะ
ขาเขียนปลาหมึกตัว
มัน มันมาขายสัตว์ประหลาดคาเคน
ขาเขียนคือปลาหมึกอะ
คาเคน
ไม่ใช่
คาเคน
มันชื่ออะไรไม่รู้ไม่ใช่
คาเคน
ไอ้สัตว์ประหลาดตัวดำที่ออกมาจากโลกอะ
เออ คาเคน ที่มันขี่ม้าม้าไปเออ
เออหมาบินอะหมาบินดำอะ
ไปตัดหัวเมดูซ่าไปปล่อยใส่คาเคน
ผมดูสองรอบนะผมจำชื่อไม่ได้
ไปใส่คาเคนนี่แหละ แล้วมันกลายเป็นหินน่ะ
เออ
ดู
แล้วท้า
ดูอยู่ดูอยู่
แล้วทาซานก็มาซอยรวมเลย
ทาซานมา
แม่นแม่นเมาคีก็มาเลย
เสียขาด
หวนทวันมา
หนหนมาแล้วขามทะเลดิ
เออ
เสียขาดตก
เสียขาด
มาไม่ถึง
ตกให้เจอไอ้ไอ้
เจ็คสเปโร่รับไปขับเรือมาอยู่เจ็คสเปโร่อะ
เจอไอ้โคตรไอ้เข่งครับเหลือพังเบิดเลยบัด
เออ
โอ้โหขี่จบเลยจบเลย
เดี๋ยวแม่งตายเบิดแล้ว
โอ้เราต่อไม่ได้แล้วตายตายเลยคุยขี่
ตายเลย โอ้มันเหลือรอดอยู่คนนึง เหลือเหลืออีรถมาเล่าเรื่องอะไรอยู่
อืม
อืม
อ๋อ
ไททานิก
อ๋อตีรู้อีก
ว้าเหลือตายบ้า
กรรมใหญ่ เออเป็นเถอะช่างมันเถอะปล่อยปล่อยมันไป
สองบาทก็พ่อ
เอาไม่ต้องเอียงมาเด่นเลย
เอาละ
เอียงทำไมเราแยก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 มาเฉยเอ้าโอ้ไม่มา
อืม
โอ้ เหยียบบักอืมเป็นยังไง เอะเอะเอะปล่อยโอ้โหย ไปหลงไม่ไปหลงก็มาอย่าไปตื่นเต้นอย่าไปตื่นเต้น อยากได้แต่ scatter กดห้าข้าง scatter จะข้างแล้วเนี่ยนับยัง โอ้หกเจ็ดข้างมั้ง เอะขอเคหน่อยดิ
พร้อมไปพร้อมไป
นี่แต่งโอ้แต่งตัวบ่ดีวะ
เฮ้ยไหนจะเอาเขียวแมงผ้ากินมาไทยไปลุงอีกเนาะ
อ๋อนี่บล็อกบล็อกไว้ เอาพร้อมแล้ว
เฮ้ยผมพอมันโดนแล้ว
มา